กับปศุสัตว์เขตแล้วครับเขา เขามาดูแลให้เขาให้แคลเซียมในเลือด ตอนที่เขาท้องอ่ะลูกเขาจะดึงแคลเซียม ไปสร้างกระดูก ลูกตัวเขาใช่ไหมครับตัวลูกอ่ะ พอออกมา ประมาณเดือนนึงเนี่ยขาจะสั่นล้ม แล้วไม่ยอมลุก ผมก็ไปตามปศุสัตว์มาปศุสัตว์เขาบอกว่าเนี่ยมันใช่หลังคลอด ต้องให้แคลเซียมในเลือดแต่ว่าโอกาสที่จะยืนได้น้อยเพราะว่า ตั้ง เขารักษามาหลาย ขอแนะนำว่าถ้าเป็นวัวบ้านนะเขาแนะนำให้เชือดเพื่อจะได้เอา เนื้อมาทำประโยชน์ ผมก็บอกว่าวัววัดทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้ได้ก็รักษาตามอาการคือให้แคลเซียมในเลือด ให้น้ำเกลือ ฉีดยา บำรุงสารพัดนะครับ อยู่ นอนอยู่ข้างนอกอ่ะอยู่ก็สองอาทิตย์ได้เพราะว่า เขามีลูกด้วยอ่ะใช่ไหมครับ พอ สองอาทิตย์ คุณหมอมาดูอยู่เรื่อยครับคุณหมอปศุสัตว์นะครับ เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นวัวก็วัวธรรมดานะ อาทิตย์เดียวเนี่ย ก็ตายแล้วส่วนมากมันจะเป็นอาการแทรกซ้อนนะครับนี่เรารักษามาสองอาทิตย์กว่าเกือบสามอาทิตย์นะครับ ก็เลย จนมาวันก่อนเนี่ย เขาทรุดมากก็เลยเสียไปก็เลยผมก็ ให้ปศุสัตว์ แจ้งทางเขารับรู้แล้ว ก็เลยยกไปเผาเพราะว่าถ้าเป็นของวัดเราต้องเผา เผาก็เพิ่งจะเผาไปเมื่อวานนี้ครับ เขาทางทีวีทาง วิทยุก็โทรมาเช็คกับผมผมก็เล่าอาการนี้ให้เขาฟังใช่ไหมครับคือถ้าเป็นวัวบ้านอ่ะเขาสั่งเขาปศุสัตว์เขาแนะนำให้เชือดเขาไม่ได้เป็นโรคติดต่อแต่เขาเป็นเพราะขาดแคลเซียมเลยนะครับ แคลเซียมในกระดูกนะครับทำให้ขาอ่อนยืนไม่ได้ ดูภาพแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นโรคติดต่ออะไรไม่ใช่ครับเพราะเขาลุกขึ้นยืนไม่ได้ไงครับ ถ้าเป็นวัวบ้านอะเสร็จก็ต้องเชือดแน่ครับ ทีนี้ผมก็ ว่าครับทำจนสุดความสามารถแล้วครับต้องออกจากที่นี่แหละครับก็อาตายแล้ว